สวัสดีครับชาว The Uncles Channel ช่วงนี้ก็คือโควิดค่อนข้างจะระบาดระลอกสามนะ ก็เลยอยู่บ้านกันนะฮะ นี่ ไปอ่านในเว็บมาใน Facebook อะมีคนแชร์เรื่อง เว็บหนึ่งเอ้ยแอปหนึ่งชื่อว่า ยินดี เขาบอกว่าเป็นแอปที่ช่วยลด food waste ลดอาหารขยะ ลดขยะอาหารที่เกิดขึ้นวิธีการก็คือ จะไปดีลกับพวกโรงแรมหรือว่าร้านค้าที่เขามีบุฟเฟ่หรือว่ามีอาหารอะไรอยู่เนี่ยแล้วก็ ดูว่ามีอะไรเหลือแล้วก็มาจัดเป็นชุดสามารถสั่งได้เป็น อาหารกล่อง snack หรือว่าอาหารเช้าอะไรเงี้ยนะครับ ลดราคาด้วยก็คือเราก็จะช่วยโลกด้วยการลดปริมาณขยะอาหารบวกกับเราก็ได้กินของอร่อย ด้วยราคาที่ดี เดี๋ยวจะลองดูว่า มีอะไรให้เลือกบ้างเมื่อวานเห็นเขาเลือกอาหารจาก โรงแรมไฮแอทเอราวัณนะเป็นอาหารกล่องดูดีทีเดียวแต่ว่าวันนี้ลุงเปิดมาแล้ว มันหมดแล้วอ่ะมันหมดแล้วตอนนี้คือเก้าโมง หมดแล้วเมื่อเช้าตื่นมาตอนแรกคิดว่าจะสั่งนะว่าเออเดี๋ยวรอจะถ่ายคลิปแล้ว สั่งไปถ่ายคลิปไปจะได้มีคนอื่นดูตอนหกโมงนะปรากฏว่าพอเก้าโมงมาหมดแล้ว งั้นเดี๋ยวจะลองดูดีว่ามี อะไรที่ยังสั่งได้บ้าง เอาลองของ ลองของนี้ก่อนก็ได้ เจ ดับเบิลยู Marriott นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดเข้าไปดูดีว่ามีอะไรบ้าง ยินดี Box Bakery Box กับเครื่องดื่มนะเขาบอกว่ามี Bakery of the Day สี่ชิ้นแล้วก็น้ำเครื่องดื่มหนึ่งอย่าง บอกว่าระบบก็ยังช้าอยู่นิดหน่อยนะก็เพราะว่ามัน มันเป็นช่วงเริ่มต้น เขาบอกว่าส่งช่วง สิบโมงสี่สิบห้าถึงสิบเอ็ดโมง ช้าเหมือนกันนะเวลากดให้เขาส่งให้เขามาส่งคือสามคุณสามารถที่จะเลือกที่จะ ไปรับก็ได้หรือว่าให้เขามาส่งก็ได้นะมี กด pick up หรือว่า delivery ก็เลือก delivery สั่งไปสองออเดอร์ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองชุดค่าส่งแล้วก็มีส่วนลดด้วยลดสี่สิบบาท เหลือเท่าไหร่ สามร้อยเจ็ดสิบหกบาท ลองส่ง ค่าส่งแพงหน่อยนะค่าส่งหนึ่งร้อยสิบหกแต่อยากรู้อะยอมยอมยอมหนหนึ่งช่องทางการจ่ายเงินมีให้เลือกจะโอนก็ได้หรือว่าจะจ่ายทางบัตรเดี๋ยวเราจะลอง จ่ายทางบัตรเครดิต ก็ใช้บัตรเครดิตจ่ายกดใส่เบอร์เข้าไป เสร็จแล้วจ่ายด้วยบัตรเครดิต พอสั่งปุ๊บ จ่ายตังค์เสร็จเขามี ออเดอร์มาไอ้มีอีเมลมายืนยืนยันว่าเราได้เขาได้รับออเดอร์แล้วเดี๋ยว แค่รออย่างเดียว เดี๋ยวมาลองดู เขาบอกว่าจะส่งช่วง สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงก็ตอนนี้เก้าโมงครับรอรอรถมาส่งไม่รู้จะมายังไงมัน track ออเดอร์ไม่ได้เท่าที่อ่าน ก็ต้องรอเขามากดกริ่งอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวเจอกัน กี้ของก็มาส่งช่วงตอน ใกล้ๆเที่ยงนะครับ มาเป็นกล่องเดี๋ยวให้ดู นี่คือหนึ่งชุด หนึ่งชุดเนี่ยเขาใส่กล่องกระดาษมาสองกล่อง แล้วก็มีเครื่องดื่มเป็น Dutch Mill โฟร์ in วัน มาให้ด้วยหนึ่งอันเดี๋ยวมาเปิดดูกันครับว่าข้างในมีอะไร กล่องแรกนะเปิดดูที โอ้ย เรียบร้อยแล้วโอ้ ก็เยอะนะเนี่ย มัฟฟินสอง ทาร์ตสอง มีอะไรนะมัฟฟิน ช็อกโกแลตมัฟฟินบลูเบอร์รี่มัฟฟิน ทาร์ตสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอร์รี่ทาร์ต ต้องเปิดข้างๆดูข้างๆปึ๊บ กล่องนี้เป็นโดนัท โดนัท sugar donut หนึ่งชิ้น ห้าชิ้น ขนมดัชมิล มีห้าชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หารห้าตกชิ้นละสามสิบถ้ารวมน้ำก็ โอเคนะเดี๋ยวต้องชิมดูว่ารสชาติมันโอเคป่ะเดี๋ยวผมเริ่มจาก โดนัทแล้วกัน นี่ถ้าหมอเห็นนี่คงกรี๊ดนะกินแต่น้ำตาลแป้งทั้งนั้นเลย เอาชิมแค่ชิมกินแค่คำสองคำ อืม มาตรฐานโรงแรมอ่ะมาตรฐานเบเกอรี่โรงแรมอ่ะอร่อยครับ ดีเลยดีเลยอืม ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะลองสั่งอื่นเพิ่มแล้วกันที่มันเป็นแบบ พวกที่ไม่ใช่แค่ขนมอะพวกที่เป็นอาหารไม่รู้มี ต้องมานั่งไล่ดูนะเป็นไอเดียหนึ่งที่อาจจะช่วย save โลกลด food waste นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า ลดได้มากได้น้อยแค่ไหนเราไม่แน่ใจว่านี่เป็นสิ่งที่เขาทำ เรียกว่าเป็นของที่ทำเกิน ยังไม่ได้ขึ้นไลน์บุฟเฟ่แล้วก็ ไหนๆคง waste แล้วก็คงเอามาส่งต่อหรือว่าหรือว่าไปว่าถ้ามันไปเกิดเป็นของที่วางในไลน์บุฟเฟ่แล้วคนไม่ตัก ก็อาจนั้นอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องการติดเชื้อเลยเพิ่มขึ้นนิดนึงอันนี้ตอบไม่ได้ต้องลงไปถามดูเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ คนที่ทำ service นี้ก็ช่วยมาตอบหน่อยก็ดีนะครับ โอเคถือว่าผ่านเราให้ผ่านแล้วกันนะครับวันหลังจะลองสั่งอย่างอื่นเพิ่มแล้วกันครับ กดไลค์กด Subscribe The Uncles Channel.